ในขณะนี้ในขณะที่วันนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่แถลงย้ำอีกครั้งเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมีท่าทีที่แข็งกร้าวกับกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้มาตรการในการปิดด่านหรือว่าการงดให้ความช่วยเหลือทางด้านสาธารณูปโภคเพื่อที่จะกดดันให้กัมพูชาปล่อยตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนครับ นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพร้อมด้วยนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการได้แถลงย้ำนะครับว่าคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกกัมพูชาจับกุมเกิดขึ้นในดินแดนของไทยโดยที่ยืนยันตามหลักฐานแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด และ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ของไทยและ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งหก ของกัมพูชาที่ระบุว่าจุดพิกัดที่ถูกจับอยู่ในดินแดนของไทยอยู่ก่อนถึงหลักเขตที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด อย่างชัดเจน รวมไปถึงหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศที่แสดงให้เห็นว่าบริเวณที่ถูกจับนั้นอยู่ในค่ายอพยพเขมรของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่ได้ขอยืมพื้นที่ของประเทศไทยไป พร้อมกันนี้ยังได้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการตามที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ คือคนไทยทั้งเจ็ดคนต้องไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของกัมพูชาและต้องแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่อกัมพูชามากขึ้น ด้วยการปิดด่านชายแดนโดยเฉพาะด่านที่มีบ่อนการพนันรวมไปถึงการงดให้ความช่วยเหลือทางด้านสาธารณูปโภคโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้ากดดัน ทั้งหมดนั้นก็เพื่อเป็นการต่อรองให้กัมพูชาปล่อยตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนเนื่องจากไทยเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพทั้งทางทหารและทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งกว่าซึ่งเชื่อว่าจะทำให้คนไทยทั้งหมดได้รับการปล่อยตัว
นะครับ ท่านนายกก็บอกว่า ถ้าใช้แผนที่นี้เนี่ย ก็ยังมีความไม่แน่ใจ นะครับ แต่ผมก็กำลังจะบอกว่า ผมค่อนข้างจะแน่ใจว่าคนไทยนั้นยังอยู่ในเขตไทย นะครับ โปรดสังเกตว่า บริเวณเดิมที่บอกว่าศูนย์อพยพนั้นจะแสดงให้เห็นว่า แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นั้น ล่าสุดกว่าใหม่กว่า แอล เจ็ดสิบ เอ้ย แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นั้นใหม่กว่า แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด แต่แสดงให้เห็นพื้นที่ตรงนี้อย่างชัดเจนว่านี่คือหมู่บ้านเขมรอพยพ